สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องลอตเตอรี่ Channel ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องลอตเตอรี่ Channel นะคะ เอฟฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel ด้วยนะคะ มาค่ะ วันนี้ตามที่ให้ไว้ฝันแล้ว ฝันแล้วแต่ไม่รู้จะฝันอีกหรือเปล่านะ ฝันเอาโอเค ฝันว่าอะไร เดี๋ยวมาเล่าความฝันแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาเขียนเลข ถ้าเวลาทันเราก็จะมาเขียนสูตร สูตรสอง สูตรสองสูตรเอ่อสูตรสองกับสูตรหนึ่งโอเคค่ะ ฝัน แอดฝันว่าไปซื้อทุเรียน <coughs> ขอไปค่ะกระแฮมกระแฮมก่อน ฝันว่าไปซื้อทุเรียนก็ซื้อมาลูกหนึ่งแล้วก็มาผ่าใช่ไหม พอผ่าออกมาแล้วก็ชิมแล้วก็ชิมชิมดูอ้าวจะตกอีสานอ่ะพอผ่าผ่าเสร็จแล้วก็มาซิมอ่ะขอเว้าอีสานดีกว่าเว้าไทยบ่แข็งแรงพี่น้อง ไอ้ที่พูดไทยเพราะว่ากลัวบางคนคนไทยเขาฟังไม่ออกเนาะก็เลยให้เกียรติพูดภาษาไทยบ้างอีสานบ้างเด้อก็ก็เลยพาทุเรียนกับไปซิม ซิมนิดนึงเอ๊ะบักทุเรียนมันคือบ่หวาน อืมแอดก็เลยว่าบักทุเรียนมันคือบ่หวาน มันแม่นบักทุเรียนอันนี้ มันแม่นบักทุเรียนข่อยบ่ล่ะนี่ อืมแอดก็เลยว่า มันแม่นทุเรียนข่อยบ่ล่ะมันคือดิบดิบทุเรียนข่อยซื้อมามันบ่ดิบนะในความฝันนะว่านี่ใส่ไปมึงอันนี้ต้าให้ไอ้ที่เขาประทับตาไว้นะเขาสิเลี้ยงทุเรียนไว้ประทับตาไว้ ไปมึงตาเหมือนมันแม่นบักทุเรียนข่อยบ่ล่ะ อืมบาดนี้เขาก็เลยไปเมืองไห้อืม ไปเมืองบันไปเมืองบ่องหัวประทับมันไว้นะแม่นอยู่นี่เด้เขาประทับไว้ไอ้แดน เออ เขียนคำว่าดอ เออ ไอ้สามสามดอนี่เด้ยังสิบ่แม่นของเจ้าตัวสามสามดอนี่เพิ่นว่าจังซี่แอดก็เลยเออสามสามดออีหยังนอตื่นขึ้นมาเอา แอดก็เลยสิตีข่าวๆให้มาข้างหลังนี่สามสามเอาตีให้ประมาณสามสามก็สามศูนย์เด้อพี่น้อง แต่บ่ฮู้มันสิมาบ่มาสามศูนย์ก็คือทุเรียนกลมๆตีให้ประมาณนี้นะสามศูนย์เพราะว่าเขาว่าสามสามก็ก็เขากับประทับตาไว้สีแดงเลยสามสามแต่แอดบ่ฮู้ว่ามันสิเข้าบ่เด้อก็รอมึงถ้าสิซื้อขึ้นซื้อลงมันก็สิมีประมาณที่ฝันที่ใดก็คือสามสามนี่ล่ะ แต่กันกันไหวมันก็สิมีนะ กันไหวเด้อก็ไกลเด้อพี่น้องเอาก็บ่ฮู้กันไว้ซื่อๆ <laughs> กันขึ้นกันลงซื่อๆพี่น้อง อืมไผสิซื้อก็ได้บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง แต่ที่เห็นในประทับตามันเป็นสีแดงสามสามอืมหรืออาจจะมาสามสามบ่ฮู้เอามาเบิ่งเลขแอดเลขแอดมีหยังวะติ มีบ่สามสามบ่มี แต่มาดูสูตร สูตรหยัง สูตรหนึ่งเอาโอเคไอ้สูตรสามแล้วก็สูตรสองเนาะต่อไปให้สูตรสองเด้อบัดนี้ สูตรสองความฝันไปแล้วแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเอ้ยคืองวดที่แล้วนะ อันนี้แอดตีเองแอดบ่ได้ให้น้องตีเด้แอดตีเอาเองนี่ตีเอาเองนี่ แต่เน้นที่สามสามเด้อพี่น้อง แต่ตัวนี้เนี่ยคือ คือกันขึ้นลงซื่อๆกันขึ้นลงบ่ซื้อก็ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือตัวนี้แหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาเขียนสูตร สูตรสองให้ สูตรสอง สูตรสองงวดที่แล้วหลุดเด้อ เคยเข้ามา เข้ามา มา มาจากงวดเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งหลายมันก็จำบ่ได้เด้อพี่น้อง ขอบอกอีสานซะเด้อมันสิคล่องกว่าเว้าไทยก็ตกลาวแปะแปะอยู่ สูตรสองเข้ามายี่สิบสี่งวด ยี่สิบสี่งวด อืม สูตรสอง สองเข้า ยี่สิบสี่งวด งวดที่แล้วหลุดนะ งวดที่แล้ว หลุด โอเค หลุดก็คือหลุดนะที่แล้วหลุดโอเค มีเลขอะไรมั่ง สูตรสองมีเลขเก้าศูนย์สามสี่หกแล้วก็สองสี่เจ็ดเก้าสองมาดูมามันจะชนกับเลขฝันแอดไหม งวดก่อนมันก็เจ็ดเจ็ดเนาะมันไม่ชน มันไม่ชนแต่มันก็มาที่ฝันว่าไปซื้อปลาดุกตัวละเจ็ดซื้อมาสองตัวมันออกเจ็ดเจ็ดอ่ะ แล้วงวดนี้ ก็ฝันว่าไปซื้อทุเรียน แต่ไม่รู้ราคาหรอก ซื้อทุเรียนมาผ่า แต่มันไม่อร่อยก็เลย มันใช่ทุเรียนตัวเองหรือเปล่าไปดูประทับตาในในเปลือกมันสิเขาก็ไปดูอ้าวมันสามสามนี่ไง ประทับตาเป็นสีแดงเลยนะ นี่ไงดอสามสามอืมแอดก็เลยไม่แอดก็เลยมาเล่าให้ฟังจะออกไม่ออกแอดไม่รู้นะคะ มาดูว่างวดนี้จะฝันแม่นไหม มาตามต่อ เพราะทุกครั้งก็ฝันก็เข้าทุกงวด ถ้าฝันเห็นเป็นตัวเลขอย่างนี้ก็โอเคอยู่ ถ้าฝันมาให้ตีเอาเองอะฝันไม่ค่อย ตีไม่เป็น เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าเก้าเอาละเก้าเก้าหรือเปล่าไม่รู้ เก้าสองอีกอีกรอบหนึ่งนะ ถ้ามันชนกันเราก็ไม่ต้องไปซื้อมัน ศูนย์สองเอาละชนเลขฝันนะ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สองอีกศูนย์สองถ้ามันชนกันมันก็ได้ตัดออกไปเนาะยี่สิบห้าชุดมันก็จะได้ลดลงไป สามสอง สามสี่ สามเจ็ด สามเก้าไม่มีสามสามเนี่ยแต่มีแต่แต่หลักสามมาทุกคน แต่หลักสามมาก็อาจไม่แน่ สี่สอง สี่สี่เนี่ยสี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า สี่สอง หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า หก สอง ถ้าแอดฝันอีกนะขอดูก่อน เอาไปเสี่ยงมันก่อนเด้อพี่น้อง ถ้าเสี่ยงมึงมันสิฝันว่าจังไดต่อ ฝันแต่เนิ่นๆหวยสัญจรนำ หวยสัญจรกับบ่แน่นะมันอาจจะมาเบิ่นสามสามก็ได้นี่มาเจ็ดเจ็ดมันออกสามเจ็ดเจ็ดมันอาจจะมาออก เจ็ดสามสามจังสี่ก็ได้พี่น้องใครจะไปรู้เนาะ เอกบ่ไปไสดอกมันเวียนอยู่นี่แหละ วนอยู่นี่ละ อันนี้สูตรสองเด้อพี่น้องเขามายี่สิบสี่งวดงวดที่แล้วรุด เขาตัวเด่นซื่อๆแต่จับคู่บ่เขาเด้อ แล้วก็มางวดนี้มึงมันสิชนกันบ่เดี๋ยวมันจับให้มาจับอีกเฮาก็มาจับอีกมันก็เข้า งวดที่แล้ว งวดที่แล้วให้มึงนี่ งวดที่แล้วก็ให้คนที่เขามาใหม่เด้อนี่ เขาที่หาศูนย์จับหลักศูนย์ให้เลขวิ่งศูนย์ก็เก้ากับแปดก็จับให้กับเขาที่ศูนย์ แล้วก็ <coughs> แอดจับสามสูตรแม่นบ่ เดี๋ยวแป๊บนึงขอมือก็สามสูตร วันที่สิบหก สามสูตรมันก็มีอยู่นี่เนาะจับ นี่อันนี้ส้นสามสูตรอันนี้ส้นสองสูตรอันนี้สูตรหนึ่งแอดก็จับจับเบิดเลย จับมันก็เข่าอยู่มันก็เข่าที่นี่ละ ศูนย์หาแต่หาจับเป็นหาศูนย์ มันก็เข่าสูตรสาม เข่าสูตรนี่ ไม่ใช่ละ นี่เข่าสูตรนี่ค่ะสูตรสามเข่าที่หาศูนย์ ตัวอื่นน่ะเลขเด่นเข่าอยู่แต่มันเห่าจับคู่บ่เข่าพี่น้อง มา แล้วก็งวดนี้เดี๋ยวมา จับให้ เอาให้จับให้เดี๋ยวหวยออกวันเสาร์อีกแล้ว โอ้ย หวยออกวันเสาร์เลขหยังเนาะมาเขียนเลขเดี๋ยวสูตรสูตรหนึ่งไปเอาคลิปไปเอาคลิปหนาด้วยพี่น้องบ่ทันเดี๋ยวเวลาเบิด เพราะว่าเวลาบ่ได้ยาว หวยออกวันเสาร์ใช่ไหมขอปากกาสิขอแม็กที่ วัน เลขกำลังวันเสาร์นะ เลข กำลังวัน วันเสาร์ วันเสาร์อีกแล้วเล่นยากอยู่เด้อวันเสาร์พี่น้องเอ้ย เด็กวันอาทิตย์ยังพอจับได้แน่อยู่เด้ยังได้ถืออยู่วันเสาร์นี่ ถือยากแน่อยู่ วันเสาร์ใส่หมองหลายอยู่นี่ วันเสาร์ เลขมีสองหกแปด สองหก แปด เลขวันเสาร์เด้อ กับอีหยัง กับ กับเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งเอาศูนย์ ขีดให้บ่แม่นเลขสองหกบ่แม่นให้สามตัวเด้อพี่น้องเลขเด่น <laughs> ลืมขีด มีสองมีหกมีแปด งวดก่อนก่อนก่อนหน้านี้เด้อบ่แม่นงวดอันนี้งวดก่อนหน้านี้ออกวันเสาร์เลขมันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์อืมวันเสาร์ก่อนหน้านั้นเด้มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์กับห้าหนึ่งนี่ล่ะห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้านี่ล่ะจำบ่ได้ เอาหนึ่ง แม่นบ่หาหนึ่งนั่นแหละอืม หวยวันเสาร์เด้ นี่หวยวันเสาร์ มันเคยออกไปนี่ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ก็หาหนึ่งมางวดนี้มันไปละศูนย์แม่นบ่ ศูนย์ไปแล้ว ศูนย์นี่มันออกไปศูนย์ศูนย์เข้าที่ศูนย์ศูนย์กับกับหนึ่งนี่ เข้าเลขกำลังวันต่อไปมันก็สิมาเลขนี้ล่ะนี่บ่สองกับหกกับแปดละเอา หรือหนึ่งอาจจะมาอีกก็ได้หรือมันอาจจะมาคู่ก็ได้หนึ่งศูนย์ก็ได้ก็บ่ฮู้ แต่มันเคยเข้าเข้าไปหนึ่งกับศูนย์นี่หวยวันเสาร์นี่ วันเสาร์ที่มันออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นั่นล่ะไผสิไปถือ <laughs> อ้าไผถือนี่ก็โอ้ย หลายเติบอยู่คนซื้อศูนย์ศูนย์นี่ นี่เลขกำลังวันเด้อค่ะ เขาทุกงวดเลขกำลังวันสิมาตัวหนึ่งไปจับเอาก็ได้ จับเอา ถ้าได้หลักหนึ่งก็ไปจับเอาหลักหนึ่ง ได้หลักศูนย์ก็ไปหลินหลักศูนย์ แต่มันชนกันบ่สองสูตรนี่สูตรสามกับสูตรสองมันก็ เก้าชนกันอยู่ศูนย์ก็ชนสามสามก็ชน สี่ก็ชนเออเออคืออยู่ เจ็ดก็ชนเอาละ สองบ่ชน อ๋อชนกันหลายอยู่นี่พี่น้อง มีสิทธิ์มีสิทธิ์งวดนี้เฮามีสิทธิ์ลุ้น งวดที่แล้วโอ้โหมีคนถือบ่แอดถืออยู่ถือหาศูนย์นั่นแหละแอดเล่นหลักศูนย์ จับตัวใดก็เล่นแค่ตัวนั้นเล่นแค่ศูนย์ถ้าเลขบ่มีศูนย์ก็คือบ่ถือแต่ถ้าเลขมาศูนย์นั่นถือเบิด แล้วก็มางวดนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลอตเตอรี่ Channel นี้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามให้แน่แล้วขอให้ เอฟ ซี สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีชัยกันเด้อสวัสดีค่ะ